สวัสดีครับ สวัสดี FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับผม วันนี้เด็กๆก็มาโรงเรียนนะครับผม ทุกคนทยอยกันมาโรงเรียนนะครับผมสาวปีเลือดรักนะครับผมชายเลิฟพี่เดือน น้องดาวนะครับผมแม่แป้งอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับผม โอ้ยพ่อหนอมไปเอากล้วยมาแล้วผม กล้วยมาลงส่งอนุบาลช้างมงคลวันนี้มีออเดอร์กล้วยหญ้าอ้อยนะครับผม นะครับ พ่อหนอมมากล้วยมาแล้ว เป็นเพื่อน เดี๋ยวกันกับพี่เดือนแล้วสาวสวย โชว์แล้วก็มาหลินมวนๆครับผมกับชายเรือปุ่นโอ้ยถูกันบน มันครับ สนุกตามภาษาเด็กโอ้ยผุดสีกันแล้วบัดนี้ขั้นเสาเคลื่อนที่ เสาเคลื่อนที่กับผู้บ่าวขาเหี่ยวผู้สาวขาเราะ โอ้ถูกันแล้วบัดนี้ ถูกัน <laughs> ขั้นแล้ว เอ้ยมวนคักน้องหมูเจ้า ขาบัก พี่มาพี่ มาถูกันไหมแล้วพอจะได้เอาเข้าประจำที่ อาบน้ำแล้วต้องได้ถูครับผม ถูสิได้มีแห้ง พัดจิไข่เอาความ ทั้งนี้เล่นทั้งพุ่นกำลังโชว์ ทั้งพุ่นโชว์เอา <laughs> สนุกตามบรรยากาศ แบบเด็กๆนะครับมีหลายสไตล์ ทั้งนี้เล่นก่อน ปะแป้งปะโคน ทางนู้นโชว์ความสามารถนะครับผม ทางนู้นโชว์ความสามารถ ของน้องๆนะครับผม เฮ้ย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  เลิศรักเวลาขึ้นแล้วไม่อยากลงนะครับผม <laughs> นั่งได้นั่งที่เหมาะ <laughs> ไม่อยากลงสนุก เฮ้ยเฮ้ย ทางนี้โชว์ความสามารถแต่ว่าทางนี้กำลังถูกำลังหยอกกันมวน มีเสาเคลื่อนที่พร้อม สนุกปะน้อหมูเจ้าน้อกด อาบน้ำเสร็จมาถู หยอกกันแล้ว มาใช้เล็บทำอะไรครับ <laughs> ตำรวจผู้สาวเหรอปะ เฮ้อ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  สนุกหลายสไตล์ครับมื้อนี้ ความสามารถของเด็กๆนะครับผม ถอยถอยมา มาได้ไหมล่ะถอยมา ถอยมา ถูแล้วอยากย่างได้ป่ะเนี่ย ฮะ เล่นกับผู้บ่าวเลยจะเข้า ฮึดฮึด ฮึด ถอยถอยถอย มามามา มาเร็วเร็วเร็ว มามามา เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ็ดหยังอ่ะเฮ็ดหยัง
ดูพี่กับน้องเล่นกันนะครับ หยอกกันนะ กดซิกแคนซิกแคน
คุณพี่พิชยาภาสวัสดีค่ะ ชายเลิฟเล่นค่ะอาบน้ำตุ่มเล่นเล่นตมเล่นดิน พ่อฉีดน้ำให้นะคะ ให้เย็นเย็นใต้กำลังเย็นค่ะ ใต้กำลังเย็นเย็น
ฮึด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  ฮึดฮึดฮอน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  เมืองครับ รู้สึกว่าพี่เดือนจะชอบสาวปีแล้ว หยอกกันกับลูกสาวผมแล้ว หยอกกับลูกสาวผมแล้ว
ละ56เคยจีบีให้แม่ล้างแม่
เพราะว่าเขาประกาศเละ
ต้องบอกเขาว่ามันไม่ได้ไปคุกคีกับเขามันแค่เขาไปเอาของขึ้นแล้วมันมากอะไรมันเด้อ
ถ้าเบิ่งเขาสิเห็นออกมาบ่
มันออกมา ไม่มันก็ไปมันก็เข้าบ้านมันคืน
มันอะอ้นบ่เข้าบ้านมันก็ไป คุมเสี่ยงละเด้
ไม่มันจากที่นี่มันยังได้ดูช้างนะป้า
เออแม่นอยู่
จากพ่อแม่มันหนีสิมันก็ยังได้โยงหยาเอาหน้ามันตากินนะมีเงินมัน
ก็นั่นแหละ
แล้วมันอยู่นู่นใครจะดูช้าง พ่อกับแม่มันก็จะหนีไปช้อปปิ้ง
<laughs> นี่ครับตอนนี้เรามาขึ้นบ้านของพี่ฟ้านะครับผม นี่น้องช้างใหม่บ้านพี่ฟ้านะครับผม ให้แม่โบนะครับผมได้อยู่ร่มอาศัยร่มเวลาหน้าฝนนะแดดจะได้มีร่มเข้านะครับตอนนี้พิธีก็โอ้เสร็จเรียบร้อยครับผมตอนนี้น้องๆเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วสาวอุ่มสาวปี สาวปีชายเลือบเฮ้ย โอนเลือดรักน้องดาว เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วกลับบ้านมาเด้อขวัญเอ้ยกลับบ้านซองบัดนี้สิไปบ้านแล้วสิไปหาแม่กระต่าย กระต่ายอยู่บ้าน แม่ต่ายอยู่ที่บ้านนะครับผม ตอนนี้ก็อุปกรณ์ต่อแขน อันนี้ก็เด็กๆก็มาเข้าบ้านแล้วเป็นสิริมงคลให้สร้างเหยียบหน้าพระหน้าเหยียบบ้านเหยียบเงี้ยนให้ซุ่มมาเย็นให้ร่ำให้รวยเงินไหลกองทองไหลมาเพิ่นว่า อันนี้มีแต่ความสุขความเจริญ นี่ครับผม แม่อันแม่สร้างทับสร้างก็ได้ลูกได้เต้าโชคให้หมานเพิ่นว่า ซุ่มเย็นๆวันนี้เลิกงามยามดีเป็นสิริมงคลนะครับผมตั้งบ้านอัน ตั้งเสาบ้านน้องดาวแล้วก็สิมาเป็นโรงสร้างบ้าน อัน พี่ฟ้าโตแล้วครับผม ตอนนี้เดี๋ยวจักหน่อยเด็กหน่อยก็สิทยอยกันไปกลับบ้านนะครับผมเพราะ ใกล้จะค่ำแล้วถอย ถอย สายจวดมาแล้วมาเข้าบ้านใหม่แล้ว ส่วนแม่โบก็จะผูกข้างในนี่แหละครับเอ้ยมาคุณไงง่องเลยสายจวด สายจวดมาคุณไงง่องเลยครับ <laughs> สายจวด เหมือนแม่โบ นี่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ก็เต้าแขนให้ เฮ้ย <laughs> นี่ครับ
ฝากมาไว้ก่อนมา
ท่านในเมียนขยะแม่ตายแล้วสิได้ไปเก็บขยะแม่ตาย เอาแม่ตายเข้าบ้านครับผมจะค่ำแล้ว
เลิกมาโอ้ยเจ้าไปซื้อเกียรติดู
ตอนนี้เตรียมตัวทยอยกันกลับบ้านแล้วนะครับผมเด็กๆ
เดี๋ยวเอาสั่งมาไว้ก่อน
มีตังค์จะพาสาวอุ้มกลับบ้านแล้วนะครับผม ไป ตอนนี้เราจะเตรียมตัวกลับบ้านเลยละครับเฮ้ยอุ้ย มาลอยแต่อ้อยอันพ่อหนอมมึงข้างพ่อหนอมข้างหญ้าพ่อหนอม เฮ้ย ไปแล้วเดินทางกลับบ้านแล้วต่อแถวกลับบ้านเหมือนเดิมครับเด็กๆ เรียงแถวส่วนสาวปีของเราตามดากครับเห็นแต่หัวอยู่ พ่ออยู่ข้างบนพ่ออันปวดแขนแต่ว่าอันขากับ ย่างหลายกับเมื่อยก็เลย <laughs> นั่งก็ขออนุญาตนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ไปหาแม่ตายอยู่บ้าน ไปทำความสะอาดที่ผูกเอาแม่ตายเขาเฮี้ยนก่อนจะค่ำแล้ว ปึ๊บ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  ลูกสาวผมเห็นแต่หัวเห็นแต่มือ กลับบ้านแล้วสาวอุ้มบ้านอยู่ใกล้พี่ฟ้า ต่อไปก็จะเป็น ไส้เรือ เพิ่นก็สิแยกกลับตั้งพุ่น สายด่วนพี่เลือดลากว่าก็สิเลี้ยวขวาน้องเป้ก็สิไปทางนี้ไปตามน้องเป้ไปเลยอุ้ยไปตามน้องเป้ไป อุ้ยอุ้ยไปเลยคุณ พี่เป้ไปแล้วตามเลย ไปเลยคุณคุณคุณ ตามพี่เป้ไปแล้วครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอู้สายจวดเลยบ่เนี่ย คิดฮอดแม่ตายแล้วรีบกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพังปีใหม่แล้วพังปีใหม่ Channel ด้วยนะครับคุณพี่เป้รอ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับโอ้พี่เป้เอาเปรียบพี่อันน้องปีตัวนี้ ใส่รถขี่เนาะพี่ปียางโอ้น้องปียางเอาเนาะ คุณคุณคุณไปเวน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  สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายสวัสดีครับ